ฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ตื่นเช้ามันจะมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดบ้างอะไรเงี้ยครับ
เรารู้ตัวได้ยังไงคะว่าเราเป็นเบาหวาน ตอนนั้นค่าน้ำตาลเราเป็นยังไงคะ
มันร้อยกว่าค่ะ
ความดันมันไม่ลดมันก็หัวหูมันก็หนัก
ปวดศีรษะเหมือนเป็นไมเกรนนะครับปวดประจำเลยครับ
เป็นอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ทานแล้วสองกล่องแล้วก็ดีขึ้นเช็คเลือดดูก็งงอ่ะเอ๊ะมันลดได้ไงมันลดได้ไง
มันก็ดีมันก็ท้องไส้ไม่ปวดมันก็ชุ่มฉ่ำความดันก็ลดลงปกติ
คือแบบอาการเวียนเวียนศีรษะอะไรอย่างนี้แบบนี้ก็คือจะไม่มีครับแล้วมันก็ร่างกายสดชื่นขึ้นบ้าง
หลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
อาการดีขึ้นครับที่ปวดหัวไมเกรนเนี่ยครับแทบจะไม่มีเลย
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
บ้านหายไป
ความดันมันไม่มันไม่ลดมันก็หัวหูมันก็หนักบางทีล้มง่ายล้มง่ายล่าง
ค่ะ
กระไดนี่ยังเคยตกโดยมากจะเป็นเวียน
อ๋อเวียนลูกชายซื้อมาให้คุณแม่ทานตัว เค โอ หลังจากที่คุณแม่ทานแล้วอาการดีขึ้นประมาณไหนคะ
มันก็ดีมันก็ท้องไส้ไม่ปวดมันก็ชุ่มฉ่ำความดันก็ลดลง
สวัสดีค่ะกุล เค โอ นะคะวันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะเดินทางไกลมาจากกรุงเทพนะคะเพื่อมาพบกับท่านที่ทาน เค โอ แล้วประทับใจค่ะความประทับใจจะเป็นอย่างไรนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงตามกุลมาเลยค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ
ความดันมันไม่ลดมันก็หัวหูมันก็หนักบางทีล้มง่ายล้มง่ายล่าง
ค่ะ
กระไดนี่ยังเคยตกโดยมากจะเป็นเวียน
อ๋อเวียนจะลุกจะอะไรอย่างนี้ต้องระวังใช่ไหมคะก็มีโรคประจำตัวก็คือความดัน
ความดันก็ไข
มันสูงนะคะค่ะก็รักษาอยู่แล้วเนาะ
ก็รักษาอยู่แล้ว
แล้วหลังจากที่ลูกชายซื้อมาให้คุณแม่ทานตัว เค โอ หลังจากที่คุณแม่ทานแล้วอาการดีขึ้นประมาณไหนคะ
มันก็ดีมันก็ท้องไส้ไม่ปวดมันก็ชุ่มฉ่ำความดันก็ลดลงปกติ
เป็นปกติเลย
เป็นปกติเลย
โอ้สุดยอดเลย
คนมาวัดยังว่าเกือบจะหายเลย
โอ้สุดยอดเลย แล้วคุณแม่ทานยังไงคะทานตัวเนี้ยค่ะ เค โอ เนี่ย
เนี่ย
ทาน
ก่อนเข้านอนตัวเย็นเย็นก่อนเข้านอน
ค่ะก่อนนอนครั้งละหนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
ค่ะ
แต่กินแล้วก็ก็ไม่ได้ทำพิษทำส่งอะไรนะก็นอนสบายท้องไส้ไม่ปวดไม่เปิดนะ
อ่าค่ะค่ะสุดยอดเลยอ่า
ถ้าพูดถึงว่ามันกินไม่ถูกไม่ต้องมันก็ต้องเป็นโน่นเป็นนี่ท้อง่เนี่ยนะ
ใช ค่ะนะคะ
ไม่เป็น
ค่ะ
ไม่ตึงไม่ปวด
ค่ะค่ะ
ก็เฉยๆอยู่นะ
มีผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาเยอะนะว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าจ้างมาพูดหรือเปล่าขอเสียงยืนยันจากคุณแม่เลยค่ะ
ว่าไม่ได้จ้างว่าจะเป็นอะไรมาเองไม่ได้จ้าง
ทานเองทานจริงนะคะ
ทานเองทานจริง
ทานค่ะ
ก็เล่าความเป็นจงภายในใจมีเท่าไหร่เล่าให้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เรารู้ตัวได้ยังไงคะว่าเราเป็นเบาหวาน ตอนนั้นค่าน้ำตาลเราเป็นยังไงคะ
มันร้อยกว่าค่ะ
แล้วยังไงคะหลังจากทาน
ทานแล้วสองกล่องแล้วก็ดีขึ้น เช็คเลือดดู ก็งงอ่ะ เอ๊ะ มันลดได้ไง มันลดได้ไง
ค่าอยู่ตรงนี้ค่ะ จากที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาทุกท่านนะคะ มาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่าที่ตื่นเต้นก็คือว่าทาน เค โอ ไปแค่ สอง กล่องนะคะ ก็อาการเบาหวานกลับมาเป็นปกติได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะ เดี๋ยวมารู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
เรารู้ตัวได้ยังไงคะว่าเราเป็นเบาหวาน ตอนนั้นค่าน้ำตาลเราเป็นยังไงคะ
มันร้อยกว่าค่ะ ร้อยเจ็ดสิบมั่งแปดสิบมั่งเก้าสิบมั่งแล้วแต่
อ่าก็คือ เกือบเกือบสองร้อยใช่ไหม
เกือบสองร้อย
อันนี้ต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะคะว่าค่าน้ำตาลโดยปกตินะคะ คนธรรมดาก็คือจะไม่เกินร้อยแต่ถ้ามีภาวะเสี่ยงก็คือเอ่อจากร้อยขึ้นไปไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พอหนึ่งร้อยยี่สิบหกไปแล้วเนี่ยคือเป็นเบาหวานแล้ว เพราะฉะนั้นคุณป้าเนี่ยเกือบสองร้อยนี่อันนี้เป็นแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าสูงทีเดียว
ค่ะ
คราวนี้หมอก็เลยบอกว่าให้ลดอะไรนะคะ
ให้ลดอาหาร อาหารทุกอย่างให้ลดครึ่งหนึ่ง
โอ้โห ให้ลดครึ่งหนึ่งของอาหารทุกชนิดตอนนั้นมันยากสำหรับเราไหมคะ
ค่ะ ยากค่ะค่ะ
เป็นมากี่ปีคะ
สามปีค่ะ
สามปี
ค่ะ
โอ้โห สามปีกับการที่ต้องทานอาหารครึ่งหนึ่ง ต้องจำกัดอาหาร
ค่ะ
ต้องควบคุม
ค่ะ
แล้วมารู้จัก เค โอ ได้ยังไงคะ ทำไมถึงได้ทาน
พอดีลูกชายซื้อมาให้ทานดูค่ะ
อ่า แล้วยังไงคะ หลังจากทาน
ทานแล้วสองกล่องแล้วก็ดีขึ้น เช็คเลือดดู ก็งงอ่ะ เอ๊ะ มันลดได้ไง มันลดได้ไง
ถามว่าลดได้ไงที่งงเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ ต้องให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือที่บอกว่า สองสาม ปีที่ควบคุมอาหารด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราเอาค่าปีปัจจุบันตั้งแต่เดือนมกราเลยที่ไปหาหมอมาให้ดูนะคะ จะสังเกตว่า ไม่มีเดือนไหนปกติเลยสักเดือน หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ทุกเดือนที่คุมอาหารอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ไม่สามารถทำให้ค่าน้ำตาลกลับไปสู่ในภาวะปกติได้เลยแม้แต่เดือนเดียว
ค่ะ
แต่ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม หลังจากทาน เค โอ นะ ไปแค่สองกล่องอันนี้ผลล่าสุดเลยใหม่ๆไม่กี่วันนี้เองนะคะ
ค่ะ
ค่าอยู่ตรงนี้ค่ะ จากที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้โห เรียกว่าปกติเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ปกติภาวะเบาหวานกลับเข้ามาสู่ในภาวะปกติแล้วตกใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตกใจเลยนะดีใจไหมคะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
ถ้าดีใจอย่างนี้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงให้เขามั่นใจนิดนึงค่ะ
ทดลองทานในนี้ดูนะคะ เพราะว่าฉันทานแล้วดีขึ้น
ก็ใช้ชีวิตลำบากครับ มันคอยจะแบบว่าตื่นเช้าแล้วมันจะมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะค่ะเป็นมานานไหมคะ
เป็นมานานมากแล้วครับ ประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับ
อ๋อ
ก็ลองทานดูแล้วก็คือแบบอาการวิงเวียนศีรษะอะไรงี้แบบนี้ก็คือจะไม่มีครับ แล้วมันก็ ร่างกายสดชื่นขึ้น ใช่ครับ มั่นใจมากเลยครับว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวเดียวอะครับ
อ๋อวันนี้คุณลงพื้นที่นะคะมาพบกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะอยู่ไกลถึงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ ก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ก็ใช้ชีวิตลำบากครับ มันคอยจะแบบว่าตื่นเช้าแล้วมันจะมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะค่ะเป็นมานานไหมคะ
เป็นมานานมากแล้วครับ ประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ถึงได้หาอาหารเสริมมาทานอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ รู้จัก เค โอ ได้ยังไงนะคะ
เอ่อเริ่มแรกพอมีอาการผมก็ไปปรึกษากับพี่กุลที่ร้านขายยานะครับพอดีพี่แกแนะนำมาก็ลองทานดูแล้วก็คือแบบอาการวิงเวียนศีรษะอะไรงี้แบบนี้ก็คือจะไม่มีครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ ร่างกายสดชื่นขึ้นมากเลย
ทานไปกี่กล่องคะ
อ่าตอนนี้เริ่มประมาณได้ได้สามกล่องแล้วครับ
วิธีทานทานยังไงคะ
อ่าผมจะทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะครับ
อ๋อก่อนนอนนะคะเห็นว่าแนะนำให้คุณแม่ทานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้คุณแม่เริ่มทานได้ประมาณสักสองกล่องแล้วครับ
อาการเป็นยังไงคะ
คุณแม่ตอนเริ่มแรกอาการคือแกจะเป็นความดันความดันแกจะสูงมากแต่ตอนนี้คือทานแล้วคือแบบอสมได้มาช่วยวัดแล้วก็คือประมาณแบบว่าต่ำลงมาแบบเยอะมากเลยครับเหมือนว่าคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
สุดยอดเลยค่ะแล้วมั่นใจใช่ไหมคะว่าที่ดีขึ้นมาจาก เค โอ ค่ะ
ใช่ครับมั่นใจมากเลยครับว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ ถ้ามีหนึ่งร้อยนะคะจะให้คะแนน เค โอ เท่าไหร่คะ
อ่าผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย
โอ้โหสุดยอดเลย ค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณจิตรกรนะคะทานโชว์เลยนะคะ
ทานง่ายมากเลยครับไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับแบบว่าไม่เจือปนอะไรเลยครับธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน
ค่ะ
ก็มีอาการเวียนเวียนหัวมากบ้านหมุนเลยครับ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
บ้านหายไป
ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel นะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน
ค่ะ
ก็มีอาการเวียนเวียนหัวมากบ้านหมุนเลยครับ
มีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
บ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
นะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
มีสามแผง
ค่ะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผมก็ให้กิน เค โอ นะครับรับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
ฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูงเบาหวานก็ขึ้นเบาหวานขึ้นสูงน้ำตาลสูงมากหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่กินได้หนึ่งเพลง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะวันนี้นะคะก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าประทับใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ เป็นอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการนะคะปวดหัวนะคะมึนหัวอยู่ตลอดเวลานะคะหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปแล้วมีอาการดีขึ้นเดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่าดีขึ้นยังไงนะคะค่ะมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะทานฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาห้าปีแล้ว
เป็นมาห้าปีนะคะแล้วช่วงที่เป็นเนี่ยมีความทรมานยังไงคะ
ไขมันมันเยอะแล้วมันมีอาการมึนหัวชาตาม นิ้วมือแล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ
เบาหวานก็ขึ้นเบาหวานขึ้นสูงน้ำตาลสูงมากหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
แล้วหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
หลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งเพง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะนี่นะคะเป็นแผงที่ลูกค้าทานจริงนะคะหนึ่งกล่องมีสามแผงคุณป้าเนี่ยทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งแผงแรกก็คือประมาณสิบเม็ดใช่ไหมคะทานยังไงอยู่คะ
ค่ะ ทานหลังอาหารหนึ่งเม็ดตอนเช้าแล้วตอนเย็นหนึ่งเม็ด
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารดีขึ้นนะคะเพียงแค่สิบเม็ดหนึ่งแผงก็คือประมาณห้าวันเท่านั้นเองนะคะห้าวัน
จะสัมผัสได้เลยรู้สึกประทับใจกับ เค โอ มาก
ค่ะเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลสูงนะคะก็ยังทาน เค โอ ได้ฉะนั้นนะคะปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะคะถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เค โอเยี่ยมมากให้เต็มร้อยเลยค่ะ
โอ้โห สุด
เค โอเยี่ยมมาก
โอ้โห สุด
ปวดศีรษะเหมือนเป็นไมเกรนนะครับปวดประจำเลยครับปวดเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วหลังจากที่ทาน เค โอ ไปแล้วเนี่ยค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการดีขึ้นครับโรคพวกที่ปวดหัวไมเกรนเนี่ยครับมัน
ค่ะ
ไม่แทบจะไม่มีเลย
อ๋อค่ะเยี่ยมเลยค่ะค่ะ
ทุกวันนี้แทบจะไม่มีเลยครับเพราะว่าผมทานมาเข้ากล่องที่สามกล่องนี้แล้วครับมั่นใจครับดีขึ้นเพราะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เค โอ ครับเพราะว่าตัวอื่นผมไม่ได้ทานเลยครับทานแต่
ค่ะ
เค โอตัวเดียวครับ
โอเค สวัสดีค่ะ กุล เค โอ ค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ มาพบกับท่าน เอ่อ ที่ทาน เค โอ นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ก่อนหน้านี้มีอาการยังไงคะ
ปวดศีรษะเหมือนเป็นไมเกรนนะครับปวดประจำเลยครับปวดเรื่อยๆทานพาราบรรเทาได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วหลังจากที่ทาน เค โอ ไปแล้วเนี่ยค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการดีขึ้นครับโรคพวกที่ปวดหัวไมเกรนเนี่ยครับมัน
ค่ะ
ไม่แทบจะไม่มีเลย
อ๋อค่ะเยี่ยมเลยค่ะค่ะ
ทุกวันนี้แทบจะไม่มีเลยครับเพราะว่าผมทานมาเข้ากล่องที่สามกล่องนี้แล้วครับ
ค่ะแล้ว เอ่อ ถ้าคะแนนเต็ม สิบ เนี่ย จะให้ เค โอ เท่าไหร่คะ
ผมให้เต็มสิบเลยครับผมให้เต็มสิบเลยครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ ประทับใจขนาดนี้ได้แนะนำ เอ่อ ท่านอื่นๆทาน เค โอ ไหมคะ
อ๋อได้แนะนำครับพอดีคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดผมแนะนำมาเพราะว่าเขาก็ปวดหัวเหมือนผมเลย
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เขาเพิ่งไปลองทานกล่อง
ค่ะค่ะ
แรกดูครับ
ค่ะ ประทับใจไหมคะ คุณแม่ทานแล้ว
ก็ประทับใจครับเขาว่าใกล้จะหมดแล้วเขาบอกให้ผมสั่งไปให้เขาอีกครับ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
เพราะผมทานก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ดครับ
อ๋อ
ทานง่ายเลยครับ
ค่ะมีกลิ่นไหม
ไม่มีครับ
ค่ะสุดยอดค่ะมั่นใจใช่ไหมคะว่าดีขึ้นเนี่ยเพราะ เค โอ
มั่นใจครับดีขึ้นเพราะ เค โอ ครับเพราะว่าตัวอื่นผมไม่ได้ทานเลยครับทานแต่ เค โอ ตัวเดียวครับ
ค่ะ